shinkolite รุ่น Superior เป็นหลังคา shinkolite KUNNAPAB รุ่นไม่ป้องกันความร้อน เริ่มจำหน่ายปี 2020 แผ่นรุ่น Superior มีให้เลือก4สี โดยสียอดนิยมคือแผ่นหลังคาสีชาน้ำตาลอ่อน NC95 และสีฟ้า DXNB00 และอีก2สีคือ Foggy Brown และ Marine Blue แผ่นโปร่งแสงรุ่น Superior มีลักษณะเหมือนรุ่น Nature ที่ป้องกันรังสี UV ได้มากกว่า 90% แต่ไม่เน้นด้านป้องกันความร้อน แผ่นมีขนาดให้เลือก4ขนาดได้แก่ 1.38 คูณ 3 4 5 และ 6 เมตร ดูข้อมูลเพิ่มเติมค้นหา shinkolite KUNNAPAB ใน Google สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่าย 095-515-0600 Line @kunnapab นะคะ